สวัสดีค่ะ
ให้แม่พูด
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่เจนเลิกโรงเรียนและพี่เจนจะพาไปปั่นจักรยานนะคะ ก่อนที่จะไปปั่นจักรยานพี่เจนขอเติมพลังก่อน ดื่มนมเยอะๆ เดี๋ยวเราจะไปขี่รอบสนามที่โรงเรียนกันค่ะ ตอนนี้คุณแม่เลิกงานแล้วนะคะ ก็จะพาพี่เจนไปหัดขี่จักรยาน จักรยานพี่เจนถอดล้อนานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
นานแล้ว แล้วขี่เป็นนานหรือยังเนี่ย
ขี่เป็นนานแล้วค่ะยังขี่เร็วยังได้อยู่เกี่ยวลงลงเดินไม่ได้เพราะว่าพี่เทียนจะลงค่ะ
พี่เจนจะล้ม ขี่เร็วๆยังไม่ได้ ไม่เชื่อหรอก เดี๋ยวเราต้องไปดูกัน ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ อันดับแรกให้ดูรองเท้าก่อน
นี่ค่ะ
ไหนคะ ยกเข่าขึ้นค่ะ ชันเข่าขึ้นค่ะ
อันอันนี้คู่ใหญ่นี้คู่เล็ก
ไหน
นี่
เออ เราไปซื้อรองเท้ามาค่ะ หาพี่เจน เสียงอะไร
เสียงเตือนหนู
<laughs> เราไปซื้อรองเท้ามาค่ะ แต่ว่าเบอร์นี้ยี่สิบเก้าเนาะ ตอนลองอ่ะเบอร์ยี่สิบเก้าใส่ได้ ก็เลยเลือกเบอร์ยี่สิบเก้า ปรากฏแม่ค้าไปหยิบยังไงมาก็ไม่รู้ ได้ยี่สิบแปดมาข้างหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็เลยจะกลายเป็นว่าข้างนี้จะคับซะก่อนนะคะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
สู้ๆ ไป จักรยานพี่เจนคันเล็กไปนิดนึงนะคะ จักรยานคันนี้ซื้อเมื่อตอนพี่เจนอายุสามขวบ ตอนนั้นยังไม่ถอดล้อค่ะ พี่เจนก็อยากจะได้จักรยานใหม่ คุณแม่ก็ซื้อให้แล้ว แต่ว่าอยู่ที่บ้านคุณยายนะคะ ที่ต่างจังหวัด ตอนปิดเทอมเราไปบ้านคุณยายมา พี่เจนอย่าเพิ่งเลี้ยวเร็ว ถ้ารีบเลี้ยวเร็วรถจะล้มนะคะ
แม่ขอขี่ไปตรงนั้นได้ไหม
ได้เลยขี่ไปเลยค่ะ
ขี่ไปไกลๆเลย
รถมันเล็กเกินไปละ
เดี๋ยวก็ต้องมาทางไปขี่รถเล็ก
ขึ้นอนุบาลสองแล้วแต่ขี่รถคันเล็กอยู่
อ่ะ
เดี๋ยวปิดเทอมเราไปบ้านบ้านยายแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาจักรยานคันใหญ่มาถอดล้อเนาะ อันนี้พี่เจนขี่จักรยานคันเล็กอยู่
ฝึกเล่นอยู่
ไป เด็กๆเขาหัดขี่จักรยานเร็วมากนะคะเพื่อนๆ เขาขี่จักรยานวันเดียวสามารถยกขาขึ้นสองข้างได้เลยค่ะ เอาเลี้ยวกลับมาเร็ว เลี้ยวกลับมาค่ะ เดี๋ยวไปทางถนนใหม่ ไปทางถนนใหม่ตรงนี้ ไปทางถนนใหม่ตรงนี้
ทีนี้ไปจับธง
เดี๋ยวค่อยไปนี่ไง เลี้ยวไปที่ถนนใหม่ก่อน เดี๋ยวคุณแม่จะมีคลิปแทรกเก่าๆนะคะ ที่พี่เจนที่คุณแม่ได้อัดวิดีโอไว้ตอนพี่เจนขึ้นจักรยานใหม่วันแรกเลยนะคะ พี่เจนขี่จักรยานเก่งมาก หัดเองเลยบอกแม่ไม่ต้องจับเลยนะคะแม่ไม่ต้องจับ หนูจะขี่เองนะคะ
แม่บอกว่าพี่เจน
เอาพี่เจนอย่าซิ่งพี่เจนน่ะพี่เจนเป็นผู้หญิง พี่เจนห้ามยกล้อ มาขี่มา
พี่พอ
ขี่มาตามเส้นสีขาวๆเนี่ย
เด็กเขาจะเล่นเร็วนะคะเขาทำได้เร็วเขาทำเป็นเขามีความตั้งใจนะคะพี่เจมีความตั้งใจมากเลยขี่แป๊บเดียวก็ทำได้แล้ว อ่าเดี๋ยวมาดูพี่เจนขับขี่จักรยานพี่เจนขี่จักรยานได้หนึ่งอาทิตย์นะคะขี่จักรยานได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็หยุดไปค่ะเพราะว่าฝนตกนี่เป็นสัปดาห์ที่สองที่ได้มาเริ่มขี่จักรยานอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณแม่ไม่ต้องจับเลยพี่เจนเก่งมาก เด็กๆเขาไปได้เร็วนะคะ เพราะพื้นที่สนามของโรงเรียนของเราจะเป็นพื้นที่ในการออกกำลังกายตอนนี้สนามว่างและเป็นของพี่เจนค่ะพี่เจนกำลังหัดขี่จักรยานนะคะ ขี่มาใกล้ๆได้หน่อยค่ะ
ปล่อยมือได้หรือยัง ปล่อยมือได้หรือยัง เหนื่อยไหมคะ เหนื่อย พอเถอะถ้าอย่างนั้นนะ ยังไม่พอ เอากี่รอบ เอาอีกกี่รอบ
สามรอบ
สามรอบป่ะ
ห้ารอบ
เขาบอกเขาจะเอาอีกห้ารอบ
แต่ว่าพี่เจนไปคิดแต่ที่ยาวันแรก
เพิ่งกลับมาขี่วันแรกค่ะ พี่เจนขี่เป็นนานแล้วได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
แม่บอกว่า
จักรยานเราอยู่ในรถตลอดนะคะ วันไหนอากาศดี คุณแม่เสร็จงานเร็วก็พี่เจนก็จะได้มาขี่จักรยาน ตอนนั้นยังไม่ได้ถอดล้อพี่เจนก็ขี่จักรยานทุกวันค่ะ ขี่กับพี่นักเรียนนะคะ ตั้งตัวเองนะคะ แล้วก็ปั่นด้วยตัวเองให้ได้นะคะ เขาจะค่อยๆหัดแล้วก็ทำให้ตัวเองไม่ล้มเองค่ะ อย่างพี่เจนเขาก็มีความตั้งใจ เขาก็ทำได้นะคะ หัดขี่จักรยานแป๊บเดียวเองก็เป็นแล้วนะคะ เอาชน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  เอาอีกกี่รอบดิ เอากี่รอบ
ห้ารอบ
เอาห้ารอบ เหนื่อยไหม ซับเหงื่อก่อนไหม ไปลุย พี่เจนลองขี่ตามเส้นสีขาวสิ ขี่ไปทางด้านนู้น ขี่ตามเส้นสีขาวเลย จะได้ไม่ตกถนน
กลับมากลับมาไกลเกินไปแล้วกลับมาเร็ว มาแล้ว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 อย่าขี่เร็วค่ะถ้าขี่เร็วเวลาจะเลี้ยวทางเลี้ยวทางโค้งมันจะล้มนะ อุ๊ยอย่าไปเหยียบขวดนะเดี๋ยวรถพลิกล้มนะ ใช่นี่พี่เจนเก่งมากเลยพี่เจนยังไม่ล้มเลยอ่ะ เก่งมากเลยค่ะ ปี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 
เอาถอยหลังเหรอ มีเกียร์ถอยหลังด้วยเหรอ
ปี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 
อ่ะพี่เจนสอนเพื่อนๆขี่จักรยานหน่อยค่ะ
เมื่อต้องดูขายพี่เจนะคะ
ดูขาพี่เจนค่ะ
ต้องดูตรงเหยียบตรงนี้ค่ะไปเลย
เอาขาขึ้นเลยเหรอ ไม่เร็วจังเลยอะไม่ทันเลยอะ พี่เจนต้องมาอธิบายให้เพื่อนฟังเข้าใจก่อน เพื่อนๆตื่นเต้น เพื่อนๆตื่นเต้นค่ะ พี่เจนต้องอธิบายช้าๆ แล้วก็ค่อยๆทำ
เบรก เบรก
อธิบายช้าๆ และค่อยๆทำค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ต้องทำอย่างนี้นะคะ เอาขาเหยียบตรงนี้ให้แต่ไล่ถึงนี้ธรรมดาไปเอง
อ๋อ เอา เอาเท้า เอาเท้าข้าง ข้างนี้ข้างขวาใช่ไหม
แค่นี้นะคะ
อ่า แตะๆไว้ ส่วนเท้าข้างซ้ายทำยังไง เหยียบพื้นไว้แล้วค่อยๆสไลด์ไปเรื่อยๆ พร้อมแล้วก็เอาขาขึ้นใช่ไหม
พร้อมแล้วเอาขาขึ้นเลย
พร้อมแล้วเอาขาขึ้น ถ้าจะล้มก็เอาขาลงค่ะ อ่า ถ้าเหมือนรถจะล้มก็เอาขาลง แล้วก็อย่าเพิ่งรีบเลี้ยวนะคะ เวลาเลี้ยวก็ต้องเบาๆ
ต้องดูต้องดูพี่เจ พี่เจนพี่เจนพี่เจนลองโชว์ขี่มาให้ตรงเส้นสีขาวเส้นนี้สิ หนึ่งสองสาม ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ ไปเลี้ยวก็เลี้ยวไปทางด้านนู้นค่ะที่เป็นทางสีขาว ให้อยู่บนเส้นสีขาว เอามาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนมาจบคลิปให้แม่ก่อนเร็ว สามรอบละ
โอ้โห เบรกไม่มีเหรอ ใช้เท้าเบรกอะ อะ เหนื่อยยัง
พัทยาจะล้ม
จักรยานจะล้มเลย
เมื่อไหร่ที่จะมา
พี่ไปส่งแม่ อาจจะมาช้า เดี๋ยวเราจะต้องกลับบ้านก่อน เอาบอกเพื่อนๆก่อน เพื่อนๆ เวลาขี่จักรยานจะต้องระวังไหมคะ ต้องระวัง เดี๋ยวพี่เจนจะมาพาขี่จักรยานใหม่ เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวเราจะขี่จักรยานคันใหม่ของพี่เจน สีชมพูคันใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวเราจะมาดูใหม่ว่าพี่เจนจะล้มไหม เพราะคันใหญ่กว่านี้อีกค่ะ ขาไม่ถึงเลย จริงไหม
เพราะว่าไม่ต้องดู
ฮะ
ไม่ต้องรู้ว่าขาหนูสั่น
อ้าว ต่อไปขาหนูจะถึงหรือเปล่าเนาะ เวลาเราเปลี่ยนจักรยานใช่ไหม อ่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากเพื่อนๆกดให้หน่อย
มาให้จะให้น้องเจดเล่นสีชมพูหนูจะเล่นนี้
หรอ เอาฝากเพื่อนๆก่อนฝากกดอะไรคะ
กดติด
อย่าเพิ่งไปค่ะ
กดติดตามกดตามมี กดชอบพี่เจน ยูทูบ
อ้าวจะได้มีกำลังใจนะ
ที่ได้มี กำลังใจนะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบายค่ะทุกคน
ดูกล้องด้วยสิคะ เนี่ยกล้องแม่เนี่ย
ดู สวัสดีห้องพุงแก้มแม่พ่ออยากตัวน้อยอยากเล่นเกมอยากลมพ่อแต่ไปอยู่ลมพัก
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะคุณแม่
<laughs>